สวัสดีครับ ผมธนวุฒิแพนสุวรรณผู้จัดการนิณีการ์เด้นแอนด์รีสอร์ทเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่วันนี้ได้นำเสนอสถานที่ท่องเที่ยว ถือว่าเป็นบ้านของทุกท่านลูกค้าทุกคน อ่าลูกค้าท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาเส้นนี้เราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ก็คือนิณีการ์เด้นโดยจะมีท่านประธานบริหารก็คือท่านกฤษณะบวรสุขศรี และก็ทำหน้าที่เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองอำเภอรัษฎาจังหวัดตรังด้วยนะครับนิณีการ์เด้นของเราจะเปิดให้ในส่วนของการบริการในส่วนของห้องพักจัดเลี้ยงสัมมนาจัดทริปท่องเที่ยวต่างๆ มีกิจกรรม activity ก็คือสระว่ายน้ำฟิตเนส ขี่ม้า นั่งรถม้าลำปาง จักรยานเรือพายเรือปั่น และก็สนับสนุนแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอรัษฎานะครับ ที่ได้นำเสนอไปข้างต้น แล้วก็เราก็มีบริการในส่วนของร้านกาแฟ และก็ดนตรีโฟล์กซองร้านอาหารต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของบริเวณจุดนี้จะเป็นส่วนที่สูงที่สุดของอ่านิณีการ์เด้นจะเป็นภาพมุมสูงนะครับ
ผมก็พยายามที่จะ หาสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆนะครับ ในภาคใต้แล้วก็ในจังหวัดตรังมาฝากคุณผู้ชม วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่นิณีการ์เด้นนะครับ ที่อำเภอรัษฎาจังหวัดตรัง ตรงนี้เป็น สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอรัษฎาซึ่งก็มีความสวยงามนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณสระ สระว่ายน้ำใช่ไหมครับ
ครับผม
หลังจากมองจากมุมข้างบนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นด้านล่างที่มีสระว่ายน้ำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของกังหันลมนะครับ ที่นำมาประดับตกแต่ง พื้นที่สวน นะฮะก็มีพนักงานทำงาน ที่นี่มีพื้นที่กี่ไร่นะครับ
อ่าทั้งสองฝั่งของเรารวมกันสิบแปดไร่ครับผม
อ๋อสิบแปดไร่นะฮะ
ครับ ติดในส่วนของหมู่เก้าตำบลหนองบัวอำเภอรัษฎาครับในส่วน
อืมครับ
ประดับตกแต่ง
ครับ
ความพิเศษของห้องพักที่นี่นะครับเราจะไม่เรียงลำดับคือจากเป็นตัวเลขแต่เราใช้ใช้ลักษณะของต้นไม้พันไม้ต่างๆที่อยู่นามหน้าห้องไปตั้งชื่ออย่างเช่นต้นนี้นะครับหลังนี้จะเป็นเรือนดาหลานะครับ
อืม ครับ เป็นเรือนดาหลา
ครับผม
อ่าเพราะว่ามี
ก็สังเกตจะมีต้น
มีต้นดาหลา
ดาหลาอยู่หน้าห้องครับผม
อืม ครับ แล้วก็
และเรือนต่อไป
หลังอื่นๆด้วย
ครับหลังอื่นก็จะเป็นจิกนาจิกโดนครับผมเพื่อลูกค้าที่เขามาจะได้รู้จักพันไม้ไปครับผมเพราะต้นไม้
เหมือนกันอืม อ๋ออันนี้อันนี้คือต้นจิก
จิกนาครับผม
อ๋อจิกนาแล้วก็ชื่อชื่อบ้านชื่อเรือนก็คือเรือนจิกนา
นาครับ ครับ ใช่ครับผม ยอดเขาสามารถทำมาเป็นผักหนอก ได้ครับผม
อ๋อเอามารับประทานได้
ได้ครับผมต้นเมืองอีกต้นหนึ่งของนี่นี่ครับก็คือจะเป็นต้น อ่าเสม็ดชุนครับผม
อืม
สรรพคุณจะเป็น พันไม้ยอดทานกับข้าวได้
ฮะ
ครับ <coughs>
ก็คือเป็นเอามาทำผักเหนาะได้
ได้เลยครับผม
อร่อยนะฮะ
อร่อยครับ
ทำกับกินกับน้ำพริก
ครับผมมาเราก็ใช้ลักษณะก็คือขุด
อืม
ถ่ายน้ำเข้ามาครับผม
ครับ ใช่
จะมีน้ำวนตลอดทั้งปี
ฮะการวางแปลนค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะฮะ
ครับผม
เออ
ลักษณะการวางแผนที่นี่เราจะไม่มีวิศวกรหรือว่าสถาปนิกออกแบบแต่จะเป็นไอเดียความคิดของท่านประธานท่านกฤษณะครับผม
อืม ครับ
กว่าความฝันที่ต้องการของท่าน
อืม ครับ ไม่ต้องมีสถาปนิก
ครับ
มาออกแบบ
ครับผมใช้ลักษณะก็คือ วัสดุต่างๆที่มีในท้องถิ่น
นึกว่าไอ้ไอ้ฝั่งนี้ไม่ใหญ่ดูไม่ใหญ่วะ
ตรงนี้ก็ไม่เคยป้อนมาดีกันเลยมาเดี๋ยวนู่นกัน
เออ ไอ้ตรงนั้น
จ้ะ